มันก็จะเป็นเหมือนโจทย์นะครับที่ ทิ้งเอาไว้ให้ผู้ประกอบการนะครับไม่ว่าจะค้าขายอะไรก็ตามเนี่ยเป็นการบ้านนะครับ ไปหาวิธีเพิ่มมูลค่าให้กับตัวสินค้าของตัวเองนะครับอาจจะเป็นการเพิ่มเรื่องราวนะครับเพิ่มคุณค่า ของพวกนี้นะครับเวลาเพื่อนๆไปอบรมนะครับ ฟังดูง่ายๆนะครับพูดตามตรง <laughs> ฟังดูง่ายๆนะครับ แต่ว่าเวลาทำเนี่ยทำยากนะครับแต่ก็ต้องทำนะครับ เรายิ่งสมัยนี้เนี่ยตัวเลือกเยอะมากใช่ไหมครับตัวเลือกเยอะๆนะครับ ขายสินค้าบางทีเหมือนกันเนี่ยโอ้โหเหนื่อยเลยนะครับ แข่งขันกันดุเดือดมากแต่จริงๆผมเห็นด้วยอย่างหนึ่งนะ เราไม่ควรจะมาแข่งกันด้วยเรื่องราคาถูกนะคือแข่งกันด้วยเรื่องของการตัดราคากันนะขายใครถูกกว่ากันเนี่ยเพราะมันจะทำให้ เราอยู่ไม่ได้นะครับ ถ้ามัวแต่แข่งกันด้วยเรื่องว่าฉันขายถูกกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับขายตัดราคากันไปมาเนี่ย นะครับ แต่บางทีบางอย่างก็ อยากจะ ฝากถึงเพื่อนๆคนไทยด้วยนะครับพี่ๆน้องๆคนไทยนะอุดหนุนสินค้าไทย ให้โอกาสสินค้าไทยหน่อยก็ดีนะครับเพราะว่า เราต้องชาตินิยมนิดนึงนะเรื่องสินค้าเรื่องพวกนี้นะครับ เพราะว่า ถ้าเราคนไทยไม่ใช่ของไทยเนี่ยก็ไม่รู้ใครจะใช้อะนะเคยฟังเรื่องราวแบบนี้ไหมเพื่อนๆเขาบอกว่า ทำไมเวลาเราซื้อมือถือนะครับยี่ห้อดังๆนะ ของต่างชาติมาเนี่ย ต้องบอกต่างชาติหมดนะเพราะไทยไม่ได้ผลิตเองนะแต่ว่าเป็นแบรนด์ที่แบบว่าพอเอ่ยชื่อมาเพื่อนๆรู้จักอ่ะ เครื่องนึง 4-5 หมื่นเพื่อนๆซื้อได้อ่ะที่ดูนะครับซื้อมาเสร็จแล้วก็มาอวดหรูกันอย่างเงี้ยนะครับ มันมีเรื่องเล่าเรื่องนึงบอกว่า พอซื้อมาเสร็จปุ๊บแล้วพอมาถ่ายรูปเนี่ยปรากฏว่าภาพไม่สวยอย่างเงี้ยนะครับ ถ่ายจากมือถือยี่ห้อดังเลยนะพอถ่ายออกมาภาพไม่สวยเนี่ยกลายเป็นว่าผู้บริโภคหรือเจ้าของเนี่ยไม่ได้โทษเครื่องนะไม่ได้โทษมือถือนะครับแต่โทษตัวเองนะว่าโอ๊ยเราถ่ายไม่สวยเองนะครับ อันนี้คือไปปกป้องแทนเขาแต่พออะไรก็ตามที่เรามาใช้ของคนไทยด้วยกันเองนะสินค้าอะไรก็ได้นะครับ พอเจออะไรที่ไม่ดีหน่อยหนึ่งประสบการณ์ที่ไม่ดีเนี่ยเราไม่คิดจะให้โอกาสเขาบ้างเหรอใช่ไหมครับ เวลาเราไปใช้มือถือของต่างประเทศเนี่ยของต่างชาติเนี่ย ถ่ายรูปมั่งถ่ายวิดีโอมั่งออกมาไม่สวยไม่อะไรเนี่ยภาพไม่คมชัดไม่สวยไม่อะไรเนี่ย เรายังจงรักภักดีต่อเขาอ่ะ <laughs> ใช้คำว่าจงรักภักดีอ่ะใช่ไหมครับเรายังรู้สึกว่าเรายังแก้ตัวแทนเขาอ่ะอ๋อเป็นเพราะเราถ่ายรูปไม่สวยเองเพราะเราไม่มี skill ในการถ่ายเห็นไหมครับ แต่พอกับสินค้าคนไทยอะไรก็ได้เนี่ย เราเจอซื้อมาแล้วมันไม่ได้ดั่งใจเราสักนิดหน่อยเนี่ยทำไมเราไม่คิดจะให้โอกาสบ้างนะครับขอนิดนึง นะครับ ขอนิดนึงให้โอกาส เพราะว่าทุกๆอย่าง ผมเชื่อนะครับว่าทุกๆอย่างมันต้องมีจุดเริ่มต้นใช่ไหมครับเวอร์ชันแรกออกมาไม่ดีเวอร์ชันถัดไปเขาอาจจะปรับปรุงให้มันดีขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ ให้โอกาสเขานิดนึง เป็นรุ่นทดลองใช่ไหมครับบางทีเขาทำออกมาแล้วมันไม่ถึงกับใช้ไม่ได้หรอก แต่อะไรที่ไม่ดีเราก็ติงตำหนิไม่ใช่ตำหนิสิ คอมเมนต์ไปใช่ไหมครับว่าอันนี้อันนั้นไม่ดีอย่างนี้นะเขาพร้อมจะปรับปรุงผมเชื่อว่าผู้ประกอบการทุกคนนะของไทยเนี่ย ยังไงก็พร้อมจะปรับตัวนะครับปรับปรุง ขอคอมเมนต์ไปหน่อย complain ไปหน่อยนึงว่าอ๋อสินค้าคุณตรงนี้ไม่โอเคอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมครับ ผมว่าเขาก็พร้อมจะปรับปรุงอะไร ให้โอกาสสินค้าคนไทยนิดนึงนะครับตรงนี้ ตัวงานที่เราลงมาทำกับชาวบ้านนะครับ ของทางผมตอนนี้ครับของแบรนด์พันริมนี่แหละ ลงมาทำกับทางกลุ่มยางกล้วยนะครับ งานบาติก บ้านหน้าถ้ำนะครับ ที่ประดังก็เป็นชิ้นงานตัวหนึ่งนะครับ ที่ เราก็ภูมิใจนำเสนอ แล้วก็มันเป็นงานชุมชนจริงๆ แล้วก็เป็นงานอย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละครับ กว่าจะได้แต่ละผืนนี่ก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับ ใช้เวลา มันไม่ใช่เป็นงานที่แบบ ปั๊มปั๊มปั๊มออกมาจากโรงงานแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ ตรงนี้ งานพวกนี้ก็เป็นทั้งภูมิปัญญาด้วย แล้วก็เป็นทั้ง ประสบการณ์นะครับ ของทางกลุ่มต่างๆ ของทางกลุ่มด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ยางกล้วยเนี่ยมันมีที่มาที่ไปยาวไกลนะ ผมบอกไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆ ใครเคยได้ฟังเรื่องราวแล้วก็จะพอคุ้นๆ แล้ว ผมก็เคยพูดไปหลายตอนนะใช่ไหมครับ มาตั้งแต่รุ่นพ่อนะครับ สืบจนมาถึงรุ่นลูก ก็ไม่ใช่อะไรที่ง่ายๆนะตัวนี้นะ แล้วก็อาศัยความอดทนด้วยในการทำนะครับ ตรงนี้ พอพูดไปถึงเรื่องของการให้อะไรนะให้โอกาสใช่ไหมครับ สินค้าไทย งานชุมชน งานผู้ประกอบการคนไทยเนี่ย ผมก็มีเรื่องนึงนะครับ อยากจะฝากถึงหน่วยงานราชการนะครับ ภาครัฐนะครับ จริงๆ อย่างที่คุณอนุทินออกมาพูดเนี่ย ผมก็นึกขึ้นได้ว่าอย่างหนึ่งก็คือว่าก็มีหลายคอมเมนต์นะครับ เข้าไปคอมเมนต์นะครับว่า ภาครัฐจะต้องส่งเสริมด้วยนะครับ อันนี้คือสำคัญมากๆ ส่งเสริมผู้ประกอบการส่งเสริมสินค้าไทยให้โอกาสว่างั้นเถอะนะครับ แต่ผมเห็นถึงความตั้งใจของหน่วยงานรัฐนะครับ หรือรัฐบาลหลายๆชุดที่ผ่านมา ช่วงหลังก็ลงมาพยายามช่วยเหลือนะครับ ให้โอกาสเรียกว่าให้โอกาสดีกว่า นะครับ อย่างเรื่องของการจัดงานออกบูธนะครับ เรื่องของการส่งเสริม ในเรื่องของอะไรเดี๋ยวจัดซื้อจัดจ้างก็มีนะ ตรงนี้เพื่อนๆ ถ้าใครอยู่ในแวดวงของระบบราชการอาจจะพอทราบอยู่นะครับ การจัดซื้อจัดจ้างกับภาครัฐก็มีเปิดโอกาสให้กับ ผู้ประกอบการนะครับ ในประเทศก่อน นะครับ หน่วยงานรัฐบางทีอยากจะจัดหาจัดซื้อนะครับ เกี่ยวกับคุรุภัณฑ์ต่างๆ อันนี้ก็ใช่นะครับ จัดหากระเป๋าเสื้อผ้าอะไรเงี้ยนะครับ ก็ ลองมาดูของผู้ประกอบการในแต่ละท้องถิ่น อันนั้นก็เป็นจุดหนึ่งที่ช่วยนะครับ ให้โอกาส แล้วก็การจัดงานต่างๆ อันนี้มีบ่อยนะครับ งานโอท็อปมั่งนะครับ งานออกบูธต่างๆ มันก็เป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ผู้ประกอบการได้มีโอกาสนำสินค้านะครับ ของตัวเองเนี่ย ไปเผยแพร่ให้กับพี่น้องคนไทยได้รับทราบนะครับ ผมว่ายังมีเยอะนะ ผมว่ายังมีเยอะที่พี่น้องคนไทยเนี่ยอยากจะอุดหนุนนั่นแหละ แต่บางทีอาจจะไม่รู้จักเข้าไม่ถึงนะครับ เข้าไม่ถึงไม่รู้จักนี่เป็นเรื่องหลักเลยนะครับ ไม่รู้จักว่าเอ๊ะมันมีสินค้าแบบนี้ด้วยเหรอนะครับ ที่เป็นของคนไทยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ต้องฝากไป แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมอยากจะฝากภาครัฐก็คือว่า บางทีท่าน รัฐมนตรีทั้งหลายนะท่านจะเอาแต่พูดไม่ได้นะ ซอฟต์พาวเวอร์ที่ท่านชอบพูดนี่แหละตัวท่านเองนี่แหละ ได้ทำตัวเองให้เป็นคนที่ ส่งเสริมสินค้าไทยหรือเปล่าผมไม่รู้นะท่านลองคิดเอาเองในขณะที่ท่านบอกว่าผลักดันเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ สินค้าไทย นะครับอะไรที่เป็นไทยๆวัฒนธรรมไทยๆเนี่ย <laughs> แต่ขอโทษนะครับตัวท่านเองเนี่ย ยังใส่ชุดยังใส่อะไรที่มันเป็นแบรนด์เนมอยู่เลยอะ ทั้งตัวท่านมีแต่ของต่างประเทศอะนะครับแล้วท่านก็มาขึ้นเวทีพูดเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ที่เป็นคนไทยอะไรเงี้ยของพลังไทยๆ เวลาพูดมันง่ายใช่ไหมครับแต่ตัวท่านเองไม่มีอะไรที่เป็นความเป็นไทยเลยอย่างเงี้ยก็ไม่ได้นะผมบอกไว้ก่อนนะครับ นิดนึงนิดนึงนะครับ ฝากไปถึงท่านนิดนึงนะครับทุกท่าน คือเหมือนเป็นอินฟลูเอนเซอร์อะ ท่านลองคิดถึงอินฟลูเอนเซอร์นะครับพอคนที่มีชื่อเสียงในวงการ อาจจะเป็นยูทูบเบอร์ TikToker อะไรพวกนี้ครับเห็นไหมครับ เวลาเขาหยิบสินค้าอะไรขึ้นมาหรือว่าเขาหยิบจับอะไรขึ้นมาเนี่ย แฟนคลับที่ติดตามเขาเนี่ยก็จะได้รู้ว่าโอ้ยมันมีแบบนี้ด้วยเหรออะไรเห็นไหมครับ ทีนี้พวกรัฐมนตรีทั้งหลายนะครับ ภาครัฐทั้งหลายเนี่ยท่านเองก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ด้วยนะ <laughs> ท่านอาจจะไม่รู้ตัวนะครับ ท่านก็ลองดูนะครับในการที่ท่านจะส่งเสริมสินค้าไทยซอฟต์พาวเวอร์ไทยๆเนี่ย ท่านลองหา สินค้าไทยๆนะครับมาประดับในตัวท่านเองนะครับ นั่นแหละเวลาท่านออกสื่อนะครับใครต่อใครก็ต้องถามถึงอยู่แล้วว่าเออ สมมติว่าถ้าเป็นเสื้อผ้าเงี้ยเสื้อผ้าทำไมของท่านแปลกๆดีรอบนี้นะครับ ท่านก็ได้เป็นคือเป็นโอกาสที่ท่านจะได้โปรโมทนะครับให้รู้ไปเลยว่า ชุดที่ท่านใส่นะครับมาจาก โอท็อปหรือมาจากชุมชนนั้นชุมชนนี้อะไรเงี้ยเห็นไหมครับก็ทำให้คนไทยได้รู้จักด้วย เนี่ยอย่างเงี้ยคือไม่ใช่ว่าพอมาพูดเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เรื่องของผลักดันไทยๆแล้ว แต่ตัวท่านเองอย่างที่บอกไปอ่ะทั้งตัว <laughs> แบรนด์เนมทั้งนั้นเลยนะครับ อันนี้ก็ไม่ควรนะผมบอกนะ ก็ฝากนิดนึงนะครับเราก็ช่วยๆกันผลักดันนิดนึงนะครับเพราะว่าปีนี้เรื่องซอฟต์พาวเวอร์มาแรงนะ หันไปทางไหนทางไหนใครก็เอาคำนี้มาหมดเลยซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์นะครับ จริงๆมันไม่ใช่ว่าทำประเดี๋ยวประดาวนะผมบอกท่านนะครับ ซอฟต์พาวเวอร์จริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ทำพูดวันนี้แล้วพรุ่งนี้จะได้เลยนะ แล้วก็มันไม่ใช่เป็นอะไรที่แบบ ทำกันวันเดียวเสร็จนะครับไม่ใช่นะครับ ซอฟต์พาวเวอร์จริงๆเนี่ยผมว่ามันมีอะไรที่เรื่องราวมันยาวไกลอ่ะถ้าเรานึกถึง เกาหลีนี่เป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะครับ ตอนนี้วัฒนธรรมไม่ใช่วัฒนธรรมสิสินค้าส่งออกคือเพลงใช่ไหมครับละครซีรีส์ เห็นไหมครับซีรีส์เกาหลีบ้านเรานี่ติดกันงอมแงมเลยเห็นไหมครับเนี่ย ก็ต้องบอกท่านว่า บอกทุกๆคนนะครับว่ามันไม่ได้ว่าเพิ่งเกิดมาเมื่อวานนะใช่ไหมครับ ประเทศเขาเนี่ยวางแผนกันมาเป็น10-20 ปีแล้วก็ ลงมือทำอย่างต่อเนื่องถูกไหมครับลงมือทำอย่างต่อเนื่องเขาไม่ได้ทำแบบ ประกาศวันนี้แล้วจะเป็นเลยไม่ใช่นะครับเขาค่อยๆผลักดันนะครับขึ้นมา ก็ลองคิดภาพตามดูนะครับ สินค้าต่างๆที่เขาสอดใส่เข้าไปในซีรีส์ของเขาเห็นไหมครับบะหมี่บ้านเขาอ่ะเครื่องดื่มที่เป็นแอลกอฮอล์น้ำใสๆอะไรของเขาเนี่ยเห็นไหมครับ โอ้โห ไม่รู้คืออะไรแต่เห็นแล้วน่ากินอ่ะเราดูละครซีรีส์เกาหลีแล้วเราก็เอ้ยเขากินอะไรกันเนี่ย ทำไมมันดูน่ากินจังเลยเห็นไหมครับ เราก็อยากจะกินแบบเขาบ้างอย่างเงี้ย พวกนี้มันเป็นการทำอย่างต่อเนื่อง ก็เลยฝากไปถึงหน่วยงานรัฐนะครับ ท่านต้องส่งเสริมอย่างจริงจังนะจริงใจแล้วจริงจังและจริงใจด้วยนะครับ ในการทำนะครับ ไม่ใช่ว่ามาพูดให้มันดูหรูดูโก้นะแล้วมาบอกว่าจะผลักดันจะอะไรกับนี่อะไรเนี่ยแล้วก็ ทำแบบประเดี๋ยวประดาวอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับ ของพวกนี้เนี่ย มันต้องทำแบบต่อเนื่องนะครับ ต่อเนื่องกันยาวๆเลย ไม่ใช่ทำวันนี้พรุ่งนี้เลิกอย่างนี้ไม่ได้นะครับเพื่อนๆก็นอกจากภาครัฐนะครับ ที่ส่งเสริมอย่างต่อเนื่องนะที่ขอเลยนะครับ ตรงนี้ เพื่อนๆผู้ประกอบการก็ต้องต่อเนื่องด้วยนะต้องต่อเนื่องด้วยนะครับ อันนี้คือสำคัญ คืออย่าทำแบบแป๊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 บแล้วหยุดไปนะครับ ไม่เอานะครับ พยายามวิ่งแบบให้มันต่อเนื่อง ขอความต่อเนื่องนะครับ เป็นเรื่องสำคัญนะเพื่อนๆนะครับ ขอความต่อเนื่องเป็นเรื่องสำคัญ อย่าทำแบบแป๊บๆแล้วหยุดแป๊บๆแล้วหยุดนะครับ ไม่เอานะครับ บางทีอาจจะต้องใช้เวลานานหน่อยในการที่จะ ทำนะครับ ในส่วนของ ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ หรือว่าชื่อเสียงของเราเนี่ย ให้เป็นที่รู้จักนะครับ กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จในวันเดียวอะไรประมาณนี้ครับเพื่อนๆใช่ไหมครับ มันไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บขึ้นมาแล้วจะได้เลยนะครับ ก็ต้องอาศัยวิ่งมาราธอนนะครับ เป็นลักษณะเหมือนวิ่งมาราธอนนะครับ ไม่ใช่วิ่ง100 เมตร สู้ๆหน่อยนะครับ อย่าไปแข่งเรื่องการทำราคาให้ถูกเลยนะครับ เพราะบางทีเราไปแข่งแต่เรื่องการทำสินค้าให้ราคาถูกลงถูกลงเนี่ย มันจะ อยู่ไม่ได้แล้วมันจะพังกันทั้งระบบนะครับตรงนี้ หาทางเพิ่ม value นะครับ เพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าเราดีกว่า